สวัสดีครับ ผมเมษ ธราธรนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ความสามารถให้ดูเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับที่ฝึกมาตั้งแต่เด็ก ผมจะเดี๋ยวขอหยิบอุปกรณ์ให้ดูกันครับ ผมมีขวดแก้วอยู่หนึ่งใบนะครับทำมาจากแก้วจริงเดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ทำมาจากแก้วจริงนะครับ ผมจะบีบขวดแก้วใบนี้ ผมจะบีบบริเวณปากขวดนะฮะ บีบ ผมจะออกแรงบีบด้วยนิ้วชี้กับนิ้วโป้งของผมนะฮะผมจะบีบจนปากมันเบี้ยวเลยครับเดี๋ยวขอใส่แว่นก่อนเพราะว่า เดี๋ยวขวดแตกแล้วก็กระเด็นเข้าตาตาบอด 1 2 3สังเกตนะครับ เริ่มเบี้ยวแล้วครับ ปากเริ่มเบี้ยวแล้วครับ ผมจะบีบให้ปากมันเบี้ยวครับมันเริ่มเบี้ยวแล้วครับเบี้ยวละปากเบี้ยวละบีบจนปากเบี้ยวแล้วเนี่ยเบี้ยวยัง เบี้ยวยัง เบี้ยวยัง เบี้ยวแล้วใช่ไหม เบี้ยวแล้วพอนะพอเหอะ